บานชวนสบายดีมือนีบเอาอูกอนบรูสิพาไปเลาะบื้งหาหาหน่อไม้แถวหัวภูะวนะเห็นไหมไปหาหน่อไม้ไปนำกันเบื้งธรรมศาสตร์งามเป็นธรรมศาสตร์เป็นไงผู้เล่พี่น้องเลยก่อนหน่อไม้อยู่ลุ่มผู้เล่าก่อนหน่อไม้งามแต่ธรรมศาสตร์สมวิว ชีวิตประจำวันของบาอูกรูนี่แหละอายุหากินงามอะธรรมศาสตร์ภายในเคยอยู่ ไม่เละพี่น้องเลยเข้าไปหอดกอนอไม้เจอาบอลกีดาบังนะนะน,งงน,งน,งนี่ะาบาาา้นบา,า,า,น,น,น,าน,น,นน้องไมเ้เลยนี่ภาษาบ้านเฮาวะอันบังเจรท่านเราลุ่มวะน้อไม้พริกนี่ทอดจุดน้อไม้พริกเลยสตอนผมไปหากินน้อไม้พริกเลยนี่นี่แหละพี่น้องเลยสิพาไปเอาน้อไม้เนี่ยเทพน้องไม้เนี่ย เหนื้อไม้นี่ตาเป็นน้องไปเอาหน่อไหมนี่มือแรงนลยสิเกงกินหน่อไม้นี่แหละเข็มปลายเข็มดงเลยนี่เข็มโัยเข็มห้องแถวหัวผู้นี่แหละมือนี่เลาะไม้กอกตออันนี้แหละเป็นน้องเลยเตอะรวยเตอะรวงเตอะอะไรมาหอดำห้องตำหัวตำห้องนี่แหละ ตามหัวผูนั่แหละนี่ตามใจผูนั่แหละพี่น้องเลาะนี่เลาะมือนี่มันเป็นธรรมชาติหัวผูนั่นี่งามม้วนธรรมชาติออมันจะก่อหน่อไหม่มาเลยนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูหัวผูงามเป็นธรรมชาติแถวบ้านบ้านนอกบ้านนานนนี่แหละ พ <Keep S 1> ู่เลยพี่น้องละกอนอไมอินเนี่ยพี่น้องกอนอไมอินี่งามฤทธิธรรมศาสตรแถวธรรมศาสตร แถวเมืองน่านแถวหัวพูนี่แถวหัวพูนี่เลยมั้งนี่นี่แหละบ่อนกอนอมใหี่ไปลองเลยทีอันนี้นกใหม่เราจะไปหาหน่อไม้๋ยวๆนี้แหล้วอ๋อตอนนี้ออกมาแล้วแต่หาหน่อไม้นี่หน่อไม้ก็ได้ซัมนี่แหละวนะครับพอพอกิน ออกมาแล้วแต่หัวผู้กันหลังจากหานอไม้ได้แล้วก็ย,ย,ย่างเมื่อแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ยยางเมื่อแล้วเแล้วหัวผู้นี่แหละนี่ยรังย่างเมื่อแล้วนี่ได้นอไม้เรียบร้อยก็ย่างเมื่อแล้วนี่ 给他们杀。